สำเนียงเจ้ยแจ้วพบกันอีกแล้วกับครูดิวคนบ้านเอ๋งนะครับ พบกันเช่นเคยครับกับเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ อยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้ครูดิวพกในเนื้อหาเรื่องการหารที่ตัวตั้งมีมากกว่าสี่หลัก และตัวหารมีหนึ่งหลักมาฝากนักเรียนกันนะครับ วันนี้ครูดิวนำมา สอนนักเรียนทั้งหมดสองวิธีการด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ หาร ยาวนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งเป็นการหารสั้นนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับก่อนอื่นเลยนะครับครูดิวฝากให้นักเรียนได้กดติดตามช่อง YouTube ของครูดิวเองนี่แหละนะครับ ชื่อว่าช่องครูดิวคนบ้านเองเอาไว้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เวลาครูดิวทำคลิปสอนใหม่ๆลงไป มันจะได้แจ้งเตือนนักเรียนนักเรียนจะได้ไม่พลาดการรับชมเนื้อหาทางคณิตศาสตร์ที่ครูดิวทำไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลย มาแล้วนะครับ อันดับแรกเรามาดูวิธีการก่อนนะครับ ขั้นตอนการหารก่อน เขาบอกว่าการหารที่ตัวตั้งมากกว่าสี่หลัก นักเรียนจำไว้ได้นะครับ ตัวตั้งมากกว่าสี่หลัก และตัวหารหนึ่งหลัก สามารถหาผลหารได้โดย หารจากซ้ายไปขวาทีละหลักนะครับ ซึ่งผลหารที่เราได้มานั้นแต่ละหลักเนี่ยหาได้จากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารนะครับ ในความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารเนี่ยเราสามารถนำไปใช้ในการตรวจคำตอบได้ ดูนะ เวลาเราตรวจคำตอบทำยังไงนะครับ นักเรียนง่ายๆเลยลูก เวลาเราได้คำตอบแล้ว นักเรียนเอาตรงนี้นะครับ เอาตัวหาร ตัวหารไปคูณกับผลหาร ผลหารของเราก็คือคำตอบเรานั่นแหละ ตัวหารคูณผลหารแล้วก็บวกด้วยเศษ ถ้ามันเท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าคำตอบที่เราหามานั้น เป็นคำตอบที่ถูกต้อง โอเคเนาะ นักเรียนได้วิธีการเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปดูตัวอย่างนะครับ ที่ครูดิวเอามาฝากกัน โอเคเนาะ ไปกันเลย มาดูในตัวอย่างที่หนึ่งก่อนนักเรียนจ๋า นักเรียนดูตัวอย่างที่หนึ่งนะลูก ตัวอย่างที่หนึ่งเป็นการหารยาว เหมือนที่ครูดิวบอกเลยครูดิว นำมาสองวิธีด้วยกันนะครับ มีวิธีการหารยาวและหารสั้นนะครับ วิธีการแรกที่ครูดิวจะสอนคือวิธีการหารยาวนะครับ ดูตัวอย่างที่หนึ่งโจทย์มันบอกว่า แปดหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบ หารด้วยห้านะครับตัวข้างหน้าตรงนี้เราเรียกว่าตัวตั้งตัวข้างหลังเราเรียกว่าตัวหารตัวตั้งเอาไว้ด้านในตัวหารเอาไว้ด้านนอกโอเคเนาะตั้งไว้ในหารไว้นอกนะครับตัวตั้งตัวหารแยกออกให้ออกนะลูกนะครับทีนี้เริ่มหารเขาบอกว่าให้หารจากด้านซ้ายมือไปขวามือนะครับเริ่มต้นเลขแปด ห้าคูณอะไรได้แปดใกล้เคียงที่สุดลูกใกล้เคียงที่สุดห้าคูณหนึ่ง ห้าคูณหนึ่งได้ห้านะครับห้าคูณหนึ่งได้ห้านักเรียนก็เอาแปดลบห้าเหลือเท่าไหร่ลูก เหลือสามเหลือสามต่อไปในหลักถัดไปนักเรียนดึงลงมาเลยดึงเลขห้าลงมาทีนี้ตั้งคำถามห้าคูณอะไรได้สามสิบห้าตรงนี้เติมห้าคูณเจ็ดได้สามสิบห้าลบกันเหลือศูนย์ ศูนย์ตรงนี้ครูดิวไม่เขียนได้ไหมได้หลักต่อไปนักเรียนดึงหกลงมาดึงหกลงมาห้าคูณอะไรได้ใกล้เคียงหกมากที่สุดนะครับเวลาเติมคำตอบเติมให้มันตรงหลักนะห้าคูณหนึ่งได้ห้าลบกันเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือหนึ่งโอเคหลักถัดไปดึงอะไรลงมาดึงสามลงมาได้เป็นสิบสาม ห้าคูณอะไรได้ใกล้เคียงสิบสามมากที่สุดห้าคูณสองได้เท่าไหร่ลูกห้าคูณสองได้สิบแล้วก็ลบกันต่ออีกนะครับสิบสามลบสิบได้สามต่อไปหมดยังทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดจนกว่ามันจะสิ้นสุดลูกดึงอะไรลงมาลูกดึงศูนย์เออตัวสุดท้ายแล้วห้าคูณอะไรได้สามสิบลูกห้าคูณหกได้สามสิบเห็นไหมนะครับลงตัวไหมลูกลงตัวลบกันเหลือเศษศูนย์การหารที่มีเศษเท่ากับศูนย์เราเรียกว่าการหารลงตัวนะครับได้คำตอบหรือยัง ได้แล้วเนาะนะครับนี่คือคำตอบของมันนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก แต่เราแต่เราอยาก เพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับทำยังไงลูกไปตรวจคำตอบตรวจคำตอบยังไงเหมือนที่ครูดิวบอกเลยเอาตัวหารตรงนี้นี่เอาตัวหารคูณกับผลหารตัวหารคือเลขห้านะครับ คูณกับผลหารคือคำตอบของเราแล้วก็ไปบวกกับเศษเศษของเราเป็นศูนย์นะครับไม่ต้องบวกเข้าก็ได้นะครับเท่ากับตัวตั้งถ้ามันเท่ากับตัวตั้ง คำตอบที่เราได้จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องโอเคไหมลูกนี่ห้าคูณกับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก บวกกับศูนย์ได้เท่ากับ แปดหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบ ตรงกับโจทย์เป๊ะๆเลยนะครับแสดงว่าข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องสรุปสุดท้ายท้ายสุด แปดหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบ หารด้วยห้าเท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก เสร็จสับเรียบร้อยแล้วตัวอย่างที่หนึ่งเดี๋ยวเราไปต่อตัวอย่างที่สองกันเลย มาแล้วตัวอย่างที่สองนะครับนักเรียนดูโจทย์ตัวอย่างที่สองลูกอันนี้ตัวตั้งอันนี้ตัวหารนะครับ ห้าหมื่นสี่ พันสองร้อยสามสิบแปด หารด้วย หก ตัวตั้งเอาไว้ด้านใน ตัวหารเอาไว้ด้านนอกนะครับ นักเรียนดูก่อนดูทีละหลักนะครับ หกคูณอะไรได้ ห้า มีไหมนะครับ ได้ใกล้เคียงที่สุด มีต่ำสุด ศูนย์ นักเรียนนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ นักเรียนก็กระเติบไปนะครับ ให้มันเป็น ห้าสิบสี่ ขยับไปให้มันเป็น ห้าสิบสี่ นะครับ เลื่อนไป หกคูณอะไรได้ ห้าสิบสี่ หกคูณเก้า ลงตัวเลยไหม ได้ ห้าสิบสี่ ลบกันเหลือ ศูนย์ นะครับ ตามจริงตรงนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ ดึงอะไรลงมาเลย ดึงสองลงมา หกคูณอะไรได้สองลูก ในที่นี้ หกคูณศูนย์ ใช่ไหม ต่ำสุดแล้วลูก หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ เหลือเศษสองก็เขียนไว้เหมือนเดิมนี่แหละนะครับ แล้วก็ดึงอะไรลงมาลูก ดึงสาม หกคูณอะไรได้ใกล้เคียง ยี่สิบสาม มากที่สุด หกคูณสาม ได้เท่าไหร่ลูก หก สาม สิบแปด ลบกันเหลือเท่าไหร่ ยี่สิบสาม ลบสิบแปด เหลือ ห้า ขั้นตอนต่อไปดึงอะไรลงมา ดึงแปดลงมา ตัวสุดท้ายแล้วเนาะนะครับ หกคูณอะไรได้ใกล้เคียง ห้าสิบแปด มากที่สุด หกคูณเก้า ได้ ห้าสิบสี่ ห้าสิบแปด ลบ ห้าสิบสี่ เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือ สี่ ไอ้ตรงเหลือตรงนี้แหละมันเป็นเศษ ดังนั้นคำตอบข้อนี้เป็นการหารที่ไม่ลงตัว เป็นการหารที่มีเศษ โอเคไหมครับ เศษเท่ากับ สี่ ดังนั้นข้อนี้ตอบ เก้าพันสามสิบเก้า เศษ สี่ เราอยากเพิ่มความมั่นใจโดยการตรวจคำตอบ โดยการนำตัวหาร ตัวหารคือเลข หก นะครับ คูณผลหาร ผลหารของเราก็คือ เก้าพันสามสิบเก้า แล้วก็บวกตัวเศษ บวกเศษเนี่ยก็คือ สี่ ก็จะได้เท่ากับตัวตั้ง ถ้ามันได้เท่ากับตัวตั้งคำตอบของเราเป็นคำตอบที่ถูกต้องอย่างแน่นอน ก็จะได้แบบนี้ลูก เห็นไหมนะครับนำหกไปคูณกับ เก้าพันสามสิบเก้า นะครับ ได้เท่าไหร่แล้วก็บวกกับ สี่ แล้วมันจะได้เท่ากับ ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบแปด นะครับ ตรงกับตัวตั้งของเรา เห็นไหมครับ แสดงว่าข้อนี้คำตอบของเราหามาถูกต้องอย่างแน่นอน เสร็จสับเรียบร้อยแล้วตัวอย่างที่สอง เดี๋ยวไปต่อตัวอย่างที่สามกันเลย ทีนี้นักเรียนมาดูในตัวอย่างที่สามลูก เป็นตัวอย่างสุดท้ายของเรื่องการหารยาว วิธีการหารยาวเป็นตัวอย่างสุดท้ายนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูดิวเตรียมวิธีการหารสั้นมาฝากนักเรียนอีกนะครับ นักเรียนรอดูได้นะครับ เอามาดูตัวอย่างที่สามก่อน เป็นวิธีการหารยาว ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ หารด้วยสาม เหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้ตัวตั้งเอาไว้ด้านใน ตัวหารเอาไว้ด้านนอก เริ่มหารจากซ้ายมือไปขวามือ นักเรียนดูหลักแรกก่อน เลขหลักแรกเป็นเลขห้า สามคูณอะไรได้ใกล้เคียงห้ามากที่สุด สามคูณหนึ่ง ได้สาม ลบกันเหลือสอง เหลือสอง ต่อไปหลักต่อไปดึงสี่ลงมา โอเคเนาะนะครับ ได้ยี่สิบสี่ สามคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ลูก สามคูณแปด เติมข้างบนนะ สาม แปด ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ลบกันเหลือศูนย์ ตรงนี้ ศูนย์ ตรงนี้ครูดิวไม่เขียนได้ไหม ได้นะครับ ดึงอะไรลงมาเลยลูก ดึงแปดลงมา สามคูณอะไรได้ใกล้ใกล้เคียงแปดมากที่สุด สามคูณสอง ได้หก ลบกันเหลือสอง โอเคเนาะ ต่อไปดึงอะไรลงมา ดึง เจ็ดลงมาเออสามคูณอะไรได้ยี่สิบเจ็ดทีนี้สามคูณ เก้าโอเคเนาะเติมตรงนี้สาม เก้าได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดลบยี่สิบเจ็ดเหลือศูนย์ใช่ไหมลูกทีนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วสามคูณอะไรได้ศูนย์ก็สามคูณศูนย์ข้อนี้เป็นการหารที่ลงตัวเพราะเศษมันเท่ากับศูนย์นะครับหรือเราเรียกว่าการหารที่ไม่มีเศษเราเรียกว่าการหารลงตัวดังนั้นข้อนี้ตอบได้เลยไหมนี่ตอบได้เลยคำตอบเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบ เราอยากเพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นโดยการตรวจคำตอบโดยการนำตัวหารตัวหารก็คือเลขสามคูณกับผลหารของเราก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็บวกด้วยเศษเศษของเราเป็นศูนย์ไม่ต้องบวกได้ไหมได้นะครับแล้วให้คำตอบมันเท่ากับตัวตั้งถ้าคำตอบมันเท่ากับตัวตั้งแสดงว่าคำตอบที่เราหามาได้นี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องอย่างแน่นอนนี่เห็นไหมนะครับเอาสามไปคูณกับ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบ บวกกับเศษของเราคือเลขศูนย์เท่ากับ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ นักเรียนคนไหนไม่เชื่อนักเรียนลองไปคำนวณดูนะนะครับถ้าได้มาตรงนี้เป๊ะๆแสดงว่าข้อนี้เราคำนวณมาได้คำตอบที่ถูกต้องโอเคจบไปแล้วในเรื่องของวิธีการหารยาวเดี๋ยวเราไปต่อเนื่องในเรื่องของวิธีการหารสั้นที่ครูดิวนำมาฝากกันในวันนี้ไปกันเลย มาแล้วนะครับในส่วนของวิธีการหารสั้นวันนี้ครูดิวนำวิธีการหารสั้นมาฝากนักเรียนทั้งหมดสี่ตัวอย่างด้วยกันนะครับเริ่มกันที่ตัวอย่างที่สี่กันก่อนนะครับนักเรียนดูวิธีการหารสั้นนะครับสังเกตดีๆเด้อนี่วิธีการหารสั้นถ้าหารยาวสัญลักษณ์มันจะเป็นยังไงนี่ไอ้เส้นนี้มันจะคว่ำลงใช่ไหมครับแต่หารสั้นมันจะหงายขึ้นการหารสั้นคล้ายๆกับการหารยาวแต่มันจะสั้นมันจะกระชับกว่านะครับดังนั้นสิ่งสำคัญที่นักเรียนต้องคำนึงถึงคือตัวเลขนักเรียนต้องดูหลักดีๆดูตัวที่เราจะทดนะครับในเศษในหลักถัดไปดีๆเอามาดูกันนะครับตัวอย่างที่สี่ หกหมื่นเก้าร้อยสิบสี่ หารด้วยสองนักเรียนอันนี้เป็นตัวตั้งที่อยู่ด้านหน้าตัวตั้งเอาไว้ด้านในตัวหารเอาไว้ด้านนอกเหมือนกันเลยนะครับเริ่มหารจากซ้ายไปขวาเลขตัวแรกเป็นเลขหก สองคูณอะไรได้หกตรงนี้เติมคำตอบได้เลยสองคูณสามโอเคเนาะนะครับไม่มีเศษไม่มีเศษเพราะลงตัวถ้ามีเศษเราค่อยทดในหลักถัดไปโอเคเนาะนะครับทีนี้หลักถัดไปเป็นเลขศูนย์ สองคูณอะไรได้ศูนย์ลูกสองคูณศูนย์โอเคต่อไปสองคูณอะไรได้เก้าใกล้เคียงที่สุดสองคูณสี่ สองคูณสี่ได้แปด เก้าลบแปดเหลือหนึ่งเหลือเศษหนึ่งเอามาเขียนตรงนี้ลูกเขียนในหลักถัดไปเห็นไหมแล้วก็มองตรงนี้ให้เป็นสิบเอ็ดได้เลยนะครับนักเรียนมองตรงนี้เป็นสิบเอ็ด สองคูณอะไรได้ใกล้เคียงสิบเอ็ดมากที่สุดสองคูณห้า สองคูณห้าได้สิบเหลือเศษอีกหนึ่งใช่ไหมลูกสิบเอ็ดลบสิบเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งก็เอามาเขียนในหลักถัดไปเขียนตรงนี้ลูกก็จะมองเป็นสิบสี่ สองคูณอะไรได้สิบสี่ก็สองคูณเจ็ดข้อนี้ได้ลงตัวเป๊ะๆเลยโอเคไหมครับดังนั้นคำตอบของ หกหมื่นเก้าร้อยสิบสี่ หารด้วยสองเท่ากับ สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด อยากเพิ่มความมั่นใจโดยการตรวจคำตอบวิธีการเหมือนเดิมเลยนะครับเอาตัวหารคูณกับผลหารแล้วก็บวกด้วยเศษเท่ากับตัวตั้งก็จะได้สองคูณกับ สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บวกกับศูนย์เห็นไหมข้อนี้มีเศษเท่ากับศูนย์หรือไม่มีเศษนะครับเท่ากับ หกหมื่นเก้าร้อยสิบสี่ เท่ากับตัวตั้งเป๊ะๆเลยแสดงว่าข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงไปต่อตัวอย่างที่ห้ากันเลยตัวอย่างที่ห้าเหมือนเดิมเลยลูกวิธีการเหมือนเดิมนะครับโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบแปด หารด้วยหกตัวตั้งเอาไว้ด้านในตัวหารเอาไว้ด้านนอกหกคูณอะไรได้ห้ามีไหม ต่ำสุดก็เป็นศูนย์ตรงนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ขยับไปเป็นห้าสิบสี่ต่อเลย หกคูณอะไรได้ห้าสิบสี่ลูกหกคูณเก้าได้ห้าสิบสี่อันนี้ลงตัวเป๊ะๆเลยเนาะนะครับติดต่อไปต่อไปหกคูณอะไรได้สองลูกเอาต่ำสุดเลยหกคูณศูนย์ได้ศูนย์เหลือเศษสองใช่ไหมลูกสองลบศูนย์เหลือสองเอาสองมาเขียนตรงนี้นะครับเอามาทดตรงนี้ข้างบนนี่แล้วก็มองเป็นยี่สิบสาม เอ่อเราเราก็มาดูหกคูณอะไรได้ใกล้เคียงยี่สิบสามมากที่สุดหกคูณสามได้สิบแปด ยี่สิบสามลบสิบแปดเหลือเศษห้าเหลือเศษห้าเอามาเขียนในหลักถัดไปนะครับตรงนี้เรามองเป็นห้าสิบแปด หกคูณอะไรได้ใกล้เคียงห้าสิบแปดมากที่สุดหกคูณเก้าได้ห้าสิบสี่ ห้าสิบแปดลบห้าสิบสี่มันเป็นตัวสุดท้ายแล้วห้าสิบแปดลบห้าสิบสี่เหลือเศษสี่ข้อนี้ตอบเป็นเศษนะครับเศษสี่ข้อนี้เราอยากเพิ่มความมั่นใจโดยการตรวจคำตอบวิธีการเหมือนเดิมเอาตัวหารคูณผลหารบวกกับตัวเศษเท่ากับตัวตั้งถ้าตรงนี้เป๊ะๆแสดงว่าข้อนี้เราคำนวณได้ถูกต้องมาดูกันนะครับก็จะได้เป็นหกคูณกับ เก้าพันสามสิบเก้า โอเคนะนะครับแล้วก็บวกด้วยเศษตัวเศษที่เหลือของเราก็คือสี่นะครับหกคูณ เก้าพันสามสิบเก้า แล้วก็บวกสี่จะได้เท่ากับ ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบแปด ตรงกับตัวตั้งเป๊ะๆแสดงว่าข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องสรุปสุดท้ายท้ายสุด ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบแปด หารด้วยหกเท่ากับ เก้าพันสามสิบเก้า เศษสี่โอเคจบไปแล้วตัวอย่างที่ห้าเดี๋ยวเราไปต่อในตัวอย่างที่หกกันเลย มาดูในตัวอย่างที่หกครับยังอยู่ในเรื่องของวิธีการหารสั้นนะครับนักเรียนดูตัวอย่างที่หกโจทย์เขาบอกว่า ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ หารด้วยสามตัวตั้งเห็นไหมที่อยู่ข้างหน้านี้เราเรียกว่าตัวตั้งอันนี้เราเรียกว่าตัวหารตัวตั้งเอาไว้ด้านในตัวหารเอาไว้ด้านนอกหารทีละหลักหารจากซ้ายไปขวานักเรียนดูเลขตัวแรกที่เราหารได้คือเลขห้า ห้าดูนะนะครับ สามคูณอะไรได้ใกล้เคียงห้ามากที่สุดสามคูณหนึ่งได้สาม ห้าลบสามเหลือสองเหลือสองก็เหลือเป็นเศษเศษสองใช่ไหมเลขเศษสองเลขสองเอามาเขียนตรงนี้นะครับแล้วมองตรงนี้เป็นยี่ สิบสี่ สามคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ สามคูณแปด ตรงนี้สาม แปด ยี่สิบสี่ลงตัวไม่มีเศษก็ไม่ต้องเขียนนะครับต่อไปหลักต่อไปสามคูณอะไรได้แปด สามคูณ สองเนาะสามคูณสองใกล้เคียงมากที่สุดแล้วนะครับสามคูณสองได้หกนะครับใกล้เคียงแปดมากที่สุดก็เอาแปดลบหกเหลือเศษสองเหลือเศษสองเอามาเขียนในหลักถัดไปตรงนี้นะครับแล้วก็มองตรงนี้เป็นยี่สิบเจ็ด สามคูณอะไรได้ยี่สิบเจ็ดนักเรียนจ๋าสามคูณเก้านะครับสามคูณเก้าได้ยี่สิบเจ็ดลงตัวเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็ดูหลักถัดไปเป็นเลขศูนย์ สามคูณอะไรได้ศูนย์ สามคูณศูนย์ได้ศูนย์โอเคเสร็จสับเรียบร้อยข้อนี้เป็นการหารที่ไม่มีเศษหรือเราเรียกว่าการหารที่ลงตัวนะครับการหารที่ลงตัวข้อนี้ตอบได้เลยคำตอบของมันก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบ อยากเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองโดยการตรวจคำตอบใช้วิธีการเช่นเคยนะครับเห็นไหมลูกเอาตัวตั้งคูณกับ ผลหารที่เราหามาได้แล้วก็บวกด้วยเศษก็จะได้เป็นสามคูณกับ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็บวกเศษข้อนี้ไม่มีเศษหรือเศษเท่ากับศูนย์นะครับก็จะได้คำตอบเป็น ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งตรงกับตัวตั้งของเราโอเคไหมครับแสดงว่าข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องสรุปได้ก็คือ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ หารด้วยสามเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วตัวอย่างที่หกนะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่เจ็ดกันต่อเลย ตัวอย่างที่เจ็ดนะครับเป็นเลข ในหลักแสนเออถึงหลักแสนเลยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก หารด้วยสี่ใช้วิธีการหารสั้นเหมือนเดิมนะครับตัวตั้งเอาไว้ ด้านในตัวหารเอาไว้ด้านนอกโอเคนะครับดูทีละหลักอันนี้สี่คูณอะไรได้หนึ่งต่ำสุดสี่คูณศูนย์ตรงนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ขยับไปเป็นสิบสอง สี่คูณอะไรได้สิบสองนักเรียนจ๋าสี่คูณสามได้สิบสองลงตัวเป๊ะๆไม่มีเศษที่ต้องทดในหลักถัดไปโอเคไหมนะครับสี่คูณอะไรได้เจ็ดเออได้ใกล้เคียงที่สุดลูกสี่คูณ หนึ่งได้สี่ เจ็ดลบสี่เหลือสามเหลือเศษสามเอาไปทดในหลักถัดไปตรงนี้นี่สามมองตรงนี้เป็นสามสิบเอ็ด สี่คูณอะไรได้ใกล้เคียงสามสิบเอ็ดมากที่สุดสี่คูณ เจ็ด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สามสิบเอ็ดลบยี่สิบแปดเหลือเศษ สามเอาตัวเศษมาเขียนตรงนี้เศษสามมาเขียนตรงนี้มองตรงนี้เป็นสามสิบห้า สี่คูณอะไรได้ใกล้เคียงสามสิบห้ามากที่สุดสี่คูณแปด สี่ แปดเป็นสามสิบสองเอาสามสิบห้าลบสามสิบสองเหลือเศษ สามเอาสามไปเขียนตรงนี้เนอแล้วก็มองอีกว่ามันเป็นสามสิบหก สี่คูณอะไรได้สามสิบหกก็สี่คูณเก้าข้อนี้เป็นการหารที่มีเศษเท่ากับศูนย์หรือไม่มีเศษเราเรียกว่าการหารที่ลงตัวนะครับข้อนี้ตอบได้เลยคำตอบก็คือ สามหมื่นหนึ่ พันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า อยากเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองโดยการตรวจคำตอบก็ทำได้เลย นักเรียนก็นำสี่ก็คือนี่เห็นไหมสี่ก็คือตัวหารเอาไปคูณกับ ผลหารที่เราหามาได้ก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็บวกด้วยเศษข้อนี้ไม่มีเศษหรือเศษเท่ากับศูนย์ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก เท่ากับตัวตั้งเป๊ะๆเลยแสดงว่าคำตอบข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องสรุปสุดท้ายท้ายสุด หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก หารด้วยสี่เท่ากับ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เป็นคำตอบสุดท้ายและเป็นคำตอบที่ถูกต้องโอเคจบแล้วในเรื่องของการหารที่มีตัว ตั้งมากกว่าสี่หลักกับตัวหารที่มีหนึ่งหลักอันนี้ไม่ยากเลยลูกนะครับแล้วที่สำคัญครูดิวฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนแบบฝึกหัดนะครับแล้วฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ฝากในเรื่องของ สุขภาพในช่วงนี้นะครับนักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับดูแลคนที่เรารักนะครับแล้วก็ก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้ครูดิวฝากนักเรียนกดติดตามช่อง YouTube นะครับของครูดิวเองนี่แหละนะครับชื่อว่าช่องครูดิวคนบ้านเองแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เวลาครูดิวลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนักเรียนนักเรียนจะได้ไม่พลาดการรับชมเนื้อหาทางคณิตศาสตร์ที่ครูดิวทำเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ